ตอนนี้นะครับนะ ที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือ น้ำมันเนี่ยนะครับมีการสะสมความร้อนมากนะครับ จนเกิดการคายไอแล้วนะครับนะ และเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดการลุกติดนะครับ ในการสาธิตเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะใส่ชุดป้องกันนะครับนะ นะเพราะว่าความร้อนมันร้อนสูงมากนะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับนะ ที่เราทำให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นว่า นะครับ ถ้าเกิดไฟไหม้ในกระทะแบบนี้นะครับ แล้วเราเอาน้ำเข้าไปเทใส่เนี่ย จะเกิด อะไรขึ้นนะครับนะ ถ้าเป็นประชาชนที่ไม่ได้ใส่ชุดเนี่ย นะครับ อันตรายถึงชีวิตนะครับนะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะครับนะ วิธีการที่ถูกต้องนะครับนะ ก็คือปิดวาล์วที่ถังแก๊สนะครับ ลดการหนุนเนื่องของแก๊สนะครับ ที่จะเข้าไปจุดนะครับ หาฝาหม้อนะครับ มาปิด หรือถ้าไม่กล้าให้เอา น้ำมันพืชนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ เทใส่เข้าไปนะครับเนี่ย เราลองดู และนี่คืออันตรายที่เกิดจากเหตุเพลิงไหม้ภายในครัวเรือนของเรานะครับ หากเราตั้งกระทะทิ้งไว้นะครับ จนมันเดือดเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาเนี่ย แล้วเราใช้น้ำทำการดับนะครับ ก็จะเป็นเหมือนในคลิปเลยนะครับ ซึ่งมันอันตรายมากนะครับ เจ้าหน้าที่ที่สาธิตเนี่ยใส่ชุดป้องกันนะครับ จึงไม่ได้รับอันตรายนะครับ แต่หากเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย เข้าไปเนี่ยแน่นอนครับ อันตรายอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นวิธีการแรกนะครับ ให้เราวิ่งเข้าไปทำการปิดวาล์วที่ถังนะครับ เพื่อหยุดการหนุนเนื่องของเชื้อเพลิงนะครับ เห็นเจ้าหน้าที่นะครับ วิ่งเข้าไปปิดวาล์วอย่างแรกเลยนะครับนะ เมื่อหยุดการหนุนเนื่องของเชื้อเพลิงนะครับ เพลิงก็จะค่อยๆดับลงนะครับ
เรียบร้อยนะครับนะ
หรือถ้าเรามีน้ำมันมากพอนะครับ เราใช้น้ำมันใหม่เนี่ยค่อยๆเทลงไปนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำมันนะครับ จากนั้นค่อยไปปิดวาล์วนะครับ หรือใช้วิธีการทำให้อับอากาศหา ฝาหม้อนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ค่อยๆปิดนะครับ เมื่อมันอับอากาศนะครับเพลิงก็จะ
ถ่ายสโลว์ไว้ด้วย
สงบลงนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดวาล์วนะครับ บางคนอาจจะใช้วิธีการ หาผ้าชุบน้ำคลุมดับ ซึ่งเป็นวิธีที่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เนื่องจากว่าถ้าผ้าเนี่ยไม่หมาดจริงๆนะครับ อาจมีหยดน้ำตกลงไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดการลุกไหม้อย่างในคลิปได้เช่นเดียวกันนะครับผม